ตัวนี้เป็น GPS เครื่องติดตามนะครับ เป็นเครื่องโมนะครับ ดูตำแหน่งผ่าน แอปมือถือได้เลยนะครับ ดูในมือถือดูในคอมก็ได้นะครับ ก็ แบตเตอรี่นี่ 17,000 มิลลิแอมป์นะครับ สามารถ อยู่ได้ถึง 1 เดือนขึ้นไปนะครับ 1 เดือนอัพเลยนะครับ ก็ยังสามารถดักฟังได้ด้วยนะ มีไมค์ในตัวนะครับ ก็โทรเข้าไปฟังเสียงนะครับ ก็เครื่องจะรับสาย อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เสริมปุ่มกดนะครับไม่ใช่ปุ่ม เป็น ปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ที่ชาร์จเป็น Type C นะครับ ไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ การติดนะครับ การติดตามนะครับ ก็ มีแม่เหล็กแรงดูดสูง 2 ตัวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ดูด แรงมากนะครับ บอกเลยดูดแรงมากนะครับ ตัวนี้ แม่เหล็กฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวหนาพิเศษเลย นะครับ ติดแน่นนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ติด ในรถนะครับ ติดท้องรถ ติด กระบะติดอะไรได้หมดนะครับ ที่มีเหล็กนะครับ หรือว่าเอาไปวางไว้เฉยๆก็ได้นะครับ ตัวเครื่องนี้ทำงาน ผ่านซิมการ์ดนะครับ ผ่านซิมมือถือนะครับ ซิม True ซิม dtac AIS ได้หมดนะครับ ก็ใส่ซิมตรงนี้นะครับ ก็ หลังไว้อย่างนี้ ดูตำแหน่งนะครับ เรียลไทม์เลยนะครับ ก็ ไม่เรียวเท่ามือถือนะครับ ก็ยัง ดูเป็นแบบกระโดดไปเรื่อยๆนะครับ ก็ดู ว่ามีการเคลื่อนที่ได้นะครับ ว่ากำลัง วิ่งไปทางไหนนะครับ ถ้าติดในรถก็จะดูว่ารถวิ่งไปทางไหนอย่างเงี้ยครับ เป็นเส้นทาง แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ก็ดูในแอปเนาะ ดูย้อนหลังได้ ว่ามัน วันนี้วิ่งไปไหนบ้างครับ ตอนกี่โมงวิ่งไป ไหนไปอยู่ที่ไหนอย่างนี้นะครับ ไฮไลท์ของมันก็คือ ชาร์จแบตครั้งหนึ่งอยู่ได้1 เดือนอัพเลยนะครับ ตัวนี้สั่งทำพิเศษนะครับ นี่นะครับ ก็ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับเป็นรุ่น นิยมนะครับ สั่งทำนิยมเลยรุ่นนี้นะครับ ตัวกล่องดูแบบ โอเคทนทาน ประมาณ ปิด serial ตรงนี้นะครับไป serial ให้ด้วย ครับตัวนี้สั่งลูกค้าสั่งมา4ตัวนะครับ ก็ ในแอปดูผ่าน ของแอป GPS One เลยนะครับตัวนี้ ไม่ ถ้าใช้งานนะครับไม่มีวันหมดอายุนะครับของผม การันตีไม่มีวันหมดอายุ นะครับตัวระบบไม่มีวันหมดอายุนะครับไม่ได้ตั้งค่าหมดอายุนะครับ สามารถดูเป็นกลุ่มรวมกลุ่มได้แยกกลุ่มได้นะครับสำหรับการใช้งานแบบเป็นกลุ่มเป็นหน่วยงานเป็นบริษัทนะครับ ก็สั่งได้นะครับ ให้ดูเป็น แบบกลุ่มวิ่งเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะครับสำหรับ ไม่จำเป็นว่าต้อง ติดตามแอบติดตามอย่างเดียวนะครับก็ในเชิงภารกิจในเชิงของ ท่องเที่ยวหรือว่า รถเช่ารถอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ได้หมดนะครับก็เอาไปติดนะครับ บางคนบอกว่าเอาไปติดสัตว์เลี้ยงนะครับ ติดวัว ขี้เกียจดูวัวครับว่ามัน วัวควายว่ามันไปอยู่ตรงไหนแล้วก็ติดทิ้งไว้นะครับ นะก็เอาไปแปะไว้ตรงคอมันนะแทนกระดิ่งแทนอะไรอย่างเงี้ยครับนี่เจ้าของเขาไม่อยู่ไม่ดู ที่บ้าน ไม่ตามไปดูเจ้าของอยู่ที่บ้านนะครับก็คอยดูว่ามันเวลาจะไปตามวัวไม่ต้องไปเดินหาไงมันไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะครับก็ดูในแมปดูใน GPS เลยนะครับดูในมือถือว่าตอนนี้มันอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เราก็ไปหามันตรงนั้นเลยนะครับมันมีนะครับที่เลี้ยงแบบนี้นะครับก็มีสั่งไป ก็มีนะครับ โอเคครับก็ถ่ายให้ชมสำหรับใครที่สนใจนะครับจะ สั่งไปใช้งานใน มันใช้ได้ใน หลายรูปแบบนะก็คือในเป็นภารกิจเป็น ของโรงเรียนเป็นกลุ่มเป็นทัวร์เป็น แอบติดตามหรือว่าอะไรก็ได้นะครับเพราะเนื่องด้วยตัวแบตเนี่ยมันอยู่ได้ ถึงแบบ1เดือนขึ้นเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยเนาะก็ ที่ชัวร์ๆคือเดือนอัพนะครับ แล้วก็มันใช้เป็นระบบซิมมือถือนะครับ ขอแค่แบบ ตรงนั้นนะมันมีสัญญาณมือถือนะครับ ก็ สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ หรือว่าตรงนั้นตรงจุดตรงนั้นน่ะสัญญาณมันอ่อนมันไม่มี สัญญาณเนาะพอมันวิ่งไปเดินไป ในตรงจุดที่มีสัญญาณเดี๋ยวมันก็ติดของมันขึ้นมาเองนะครับ ตรง อับสัญญาณมันก็อาจจะไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอัตโนมัตินะครับ แล้วตัวเนี่ยมันกินเงินไม่เยอะนะครับ ไม่ต้องสมัครอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็เป็นแบบเติมเงินเอานะครับ ซึ่งมันกินเงินแค่นิดเดียวนะครับ ต่อวันนี่มันแล้วแต่การวิ่งเนาะผมก็ไม่ การันตีมันขึ้นอยู่กับการวิ่งเยอะวิ่งน้อยหรือว่าจอดอยู่อย่างเงี้ยถ้าวิ่งเยอะหน่อยก็จะกินเงินเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่วิ่งเลยจอดอยู่วิ่งบ้างไม่วิ่งบ้างครับ มันก็กินแค่แบบวันหนึ่งไม่ถึงบาทมั้งนะครับ ถ้าจอดเฉยๆเนี่ยก็คือก็เครื่องมันไม่ได้ทำงานครับ ถ้าเป็นการจอดหรือว่าเป็นการไม่ขยับเลย มันก็จะไม่ทำงาน นะครับ และตัวนี้ก็คือเราใส่ซิมไว้ มันออกแบบมาเพื่อใส่ซิมครั้งเดียวปิดน็อตนะครับ แล้วก็มีสวิตช์ ปิดเปิดนะครับเราก็ทิ้งไว้ในนั้น พอเราจะใช้เราก็ค่อยมาเปิดเครื่องครับ การชาร์จแบตก็คือเสียบเป็น Type C เลยนะครับ ตัวนี้ 3 แอมป์ เลยนะครับ ก็เวลาชาร์จมันก็จะมีไฟขึ้นตรงขอบข้างด้วยเนาะเพื่อให้เห็นว่าขณะมันชาร์จอยู่ถ้ามันเต็มมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าชาร์จ มันก็จะเป็นสีแดง นะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับถ่ายให้ชมกันนะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับ รุ่นพิเศษนะครับรุ่นโม เครื่องติดตามนะครับ เนี่ย4ตัว นะครับ